ค่ะคุณพิมพิมลคะเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่าผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยไม่สามารถล้มแชมป์เก่าได้สำเร็จนะคะหลังผลการนับคะแนนการเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดศรีสะเกษอย่างไม่เป็นทางการนะคะนายวิชิตไตรสรณกุลค่ะอดีตนายกอบจ.แชมป์เก่านะคะที่ครองพื้นที่มานานกว่า 20 สมัยนะคะก็ชนะการเลือกตั้งไปด้วยคะแนนกว่า 340,000 คะแนนค่ะ กลุ่มผู้สนับสนุนนายวิชิตไตรสรณกุลผู้สมัครนายกอบจ.ศรีสะเกษหมายเลข 7 นะคะมาติดตามผลการนับคะแนนที่ศูนย์ประสานงานนายวิชิตในตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองศรีสะเกษซึ่งผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะคะปรากฏว่านายวิชิตได้คะแนนไปถึง 345,000 คะแนนทิ้งห่างคู่แข่งนายวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะผู้สมัครหมายเลข 1 จากพรรคเพื่อไทยที่ได้ 219,000 คะแนนค่ะ คะแนนที่ทิ้งห่างกว่า 100,000 คะแนนนะคะสร้างความดีใจให้กับกลุ่มผู้สนับสนุนนายวิชิตที่สามารถรักษาฐานคะแนนเสียงที่ครองพื้นที่มานานกว่า 20 ปีเอาไว้ได้นะคะสำหรับชัยชนะในครั้งนี้ค่ะนอกจากกลุ่มผู้สนับสนุนแล้วนะคะยังมีนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลค่ะบุตรสาวนายวิชิตนะคะและเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะรอลุ้นผลคะแนนอย่างใกล้ชิดนะคะรวมถึงนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีหลังทราบผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการพร้อมขอบคุณชาวจังหวัดศรีสะเกษนะคะที่ให้ความไว้วางใจเลือกนายวิชิตที่เปรียบเสมือนพี่ชายให้เข้ามาบริหารท้องถิ่นอีกสมัยค่ะ
อย่าไล่เลยครับ เลี้ยงหนูเอาไว้สักตัวหนึ่งนะครับ มาช่วยราชสีห์สะเกษนี่แหละนะครับแล้วก็ มั่นใจว่า ผมจะ ไอ้หนูตัวนี้เนี่ย จะทำให้ พี่น้องชาวศรีสะเกษไม่มีความผิดหวังในการตัดสินใจที่ เลือกท่านนายกอบจ.วิชิตนะครับ
ส่วนผลการเลือกตั้งที่ทิ้งห่างผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยกว่า 100,000 คะแนน นายอนุทินบอกว่าเกิดจากการทำงานของนายวิชิตที่พัฒนาจังหวัดศรีสะเกษมานานหลายสมัยทำให้ได้รับความไว้วางใจจากชาวศรีสะเกษส่วนประเด็นที่มาแสดงความยินดีกับนายวิชิตทั้งที่ก่อนหน้านั้นปฏิเสธว่าพรรคไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะแต่การมาครั้งนี้ค่ะเป็นการมาแสดงความยินดีหลังการเลือกตั้งและมาให้กำลังใจนางสาวไตรสุรีนะคะที่มีส่วนสำคัญในการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้ ส่วนประเด็นที่นายทักษิณชินวัตรนะคะลงมาช่วยผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยหาเสียงและแพ้การเลือกตั้งในครั้งนี้ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณนะคะที่นายทักษิณมาช่วยหาเสียงทำให้ชาวจังหวัดศรีสะเกษตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและทำให้จังหวัดศรีสะเกษนะคะถูกจับตามองในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ ค่ะตอนนี้จะเห็นได้ว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่เองนะคะก็ได้มีการนะคะนำผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะคะสำหรับการเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดศรีสะเกษที่นับแล้วเสร็จไปแล้วนะคะ 100% มาติดตั้งนะคะที่บอร์ดประกาศผลการนับคะแนนที่บริเวณหน้าอบจ.จังหวัดศรีสะเกษนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะผู้สมัครนะคะอดีตนายกอบจ.นายวิชิตไตรสรณกุลก็ชนะการเลือกตั้งนะคะพร้อมกับนำทีมสจ.นะคะจากทีมคนรักท้องถิ่นนะคะชนะการเลือกตั้งเข้าไปทั้ง36เขตค่ะคุณพิมพิมลคะ